แต่ว่าถ้ามีมันก็มีประโยชน์ถ้าว่าทำมันก็มีประโยชน์ คือไม่ต้องมีภาระลำบากด้วยผมและหนวด ซึ่งจะต้องรักษาด้วยความยุ่งยาก แล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสายะ คือผ้าที่มันหยาบและทน ไม่มีภาระมาก นี่ก็ตัดออกไป ทุกเรื่องเรื่องละเล็กละน้อยตัดออกไปทุกเรื่องทุกเรื่อง นุ่งห่มผ้าที่มีภาระน้อยนะ ทีนี้ก็ ข้าพเจ้านั่นครั้นบรรพชาแล้วถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพ ของภิกษุทั้งหลายนี่ หมายถึงบวชในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาอยู่ในระบบ บัญญัติของพุทธศาสนานี้ ทำเหมือนกันกับภิกษุอื่นๆทั้งหลาย ก็เลยได้ชื่อว่ามีสิกขาและสาชีพ ของภิกษุทั้งหลาย มีการศึกษาอย่างภิกษุทั้งหลายมีการดำรงชีพเลี้ยงชีวิตอย่างภิกษุทั้งหลาย ประพฤติ กรรมอันเป็นกุศลโดยหลักเบื้องต้นพื้นฐาน ซึ่งข้อคำบรรยายเหล่านี้ก็ได้แก่กุศลกรรมบท10 ประการนั่นนะ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะจำได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะพวกที่สวดอุโบสถปัจเจเวกอยู่ทุกวันนั่นตรงกันเป็นนั้นทุกตัวอักษรเลย อ่านดูทีก็ได้ว่า ข้าพเจ้าละการทำสัตว์ ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไปเป็นผู้งดขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และสัตว์ตาเสียแล้วมีความละอายต่อบาป มีความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เรื่องฆ่าเรื่องทำอันตรายร่างกายและชีวิต ที่เรื่องของข้าพเจ้าละ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ งดขาดจากอทินนาทานถือเอาแต่ของที่เจ้าของให้ หวังอยู่แต่ของที่เจ้าของให้ เป็นคนสะอาดไม่เป็นขโมย นี่มันก็เรื่อง อทินนาทาน นี่เรื่องพรหมจรรย์ถ้าเป็นภิกษุ ในระดับภิกษุ ก็ละกรรมอันไม่ใช่พรหมจรรย์ เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์โดยปกติประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากเมถุนธรรมอันเป็นของชาวบ้าน นี่ก็เลิกหมดเรื่องเกี่ยวกับเพศ ระหว่างเพศ นี่ก็เป็นเรื่องกายกรรม3 อย่าง ที่เว้นขาดจากการพูดเท็จงดขาดจากการพูดมุสาวาทพูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูด ควรเชื่อถือได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก เพื่อเว้นโดยขอบเขต มันกว้างขวางทั้งหมดในเรื่องของการพูดเท็จ หรือพูดไม่จริง ทำตนเป็นคนที่บุคคลอื่นเชื่อถือได้ ทีนี้ก็ละ คำส่อเสียด คือถ้อยคำที่ทำให้เกิดการแตกแยกกัน ในระหว่างคน ที่เขารักใคร่สามัคคีกันดี ก็ไม่มีคำพูดชนิดที่ทำให้เกิดการแตกแยก งดขาดจากปิสุณาวาท ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อให้ฝ่ายนี้แตกร้าว หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่นำมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อให้ฝ่ายโน้นแตกร้าว แต่จากสมานชนที่แตกกันแล้วกลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนชนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในความพร้อมเพรียงกล่าวแต่วาจาที่ทำให้เกิดความพร้อมเพรียง นี่เรื่อง ถ้อยคำที่ทำให้คนผูกพันใต้สามัคคีกัน เป็นสิ่งที่ทำ แม้คนที่ออกบวชแล้วแม้คนที่ออกบวชแล้ว เราไม่ใช่ไปอยู่เป็นนักบวชแล้วก็จะไม่สนใจเรื่องของสังคมอะไรเลย ยังมีการพยายามพูดจาให้คนรักใคร่สามัคคีกัน เราเว้นจากการกล่าวคำหยาบ งดขาดจากการกล่าวคำหยาบกล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ สนโสดไม่ เป็นเหตุให้เกิดเป็นเหตุให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำที่สุภาพชนชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่พอใจของมหาชนนี่ ไม่พูดคำหยาบแต่พูดคำที่น่าฟังไพเราะ อยู่บ้านก็ได้อยู่ในป่าก็ได้ที่ไหนก็ได้หลักเกณฑ์อย่างนี้ ละคำพูดเพ้อเจ้อคือคำพูดที่ไม่มีประโยชน์อะไร ท่านเรียกเป็นภาษาบาลีว่าคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย คำพูดชนิดนี้ ไม่ทำให้เกิดประโยชน์แต่ทำให้เสียประโยชน์เสียเวลา งดขาดจากการพูดเพ้อเจ้อกล่าวแต่ในเวลาที่ควรกล่าวกล่าวแต่คำจริงที่เป็นประโยชน์เป็นธรรมวินัย กล่าวแต่วาจาที่มีที่ตั้งมีหลักฐานมีที่อ้างอิงมีเวลาจบสิ้น ประกอบด้วยประโยชน์และสมควรแก่เวลา เน้นทั้งสองสามหนว่าวาจาที่สมควรแก่เวลา ถ้าดูถึงหลักเหล่านี้แล้วมันก็เรียกว่าที่บ้านก็ได้ที่วัดก็ได้ในป่าก็ได้ คือยังมีการสังคมอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าจะไม่มองหน้าใครหรือไม่เกี่ยวข้องกับใคร ทีนี้ก็มี ศีลที่ยิ่งขึ้นไป มีศีลที่ยิ่งขึ้นไปนี่เป็นเรื่องของนักบวช โดยตรง แต่ชาวบ้าน ฟังไว้บ้างรู้ไว้บ้างก็ดีเหมือนกันว่านักบวชที่ถือศีล ให้ยิ่งขึ้นไปนั้นถือกันอะไรกันบ้าง เมื่อข้าพเจ้านั้นเว้นขาดจากการล้างผลาญพืชคามและภูตคาม คือไม่ทำร้ายพืชพันธุ์ต้นไม้ ไม่ฆ่าต้นไม้ว่างั้นเลย ต้นไม้ที่มันเป็นต้นๆอยู่นี่ก็เรียกว่าภูตคาม ต้นไม้ที่เป็นเพียงพืชเมล็ดรากเหง้าที่จะเพาะปลูกได้เรียกว่าพืชคาม ไม่ทำร้ายต้นไม้ทั้งที่เป็นพืชคามและเป็นภูตคาม ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียว ให้เรื่องมันน้อยเข้าฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียว แล้วก็เว้น การฉันในเวลา วิกาลหรือราตรีเพราะมันทำให้ยุ่งมากเปล่าๆ เว้นการเที่ยวแสวงหาอาหารในเวลาราตรีหรือเวลาวิกาลมาฉันเสีย มันก็ ลด ความลำบากยุ่งยากได้มาก เป็นผู้งดขาดจากการรำการขับการร้องการประโคม และการดูการเล่นที่เป็นข้าศึกแก่กุศล ให้เป็นผู้งดขาดจากการประดับประดาหัดทรงตกแต่งด้วยมาลาและของหอมเครื่องลูบทา นี่ที่องค์อุโบสถ ก็มี เป็นผู้งดขาดจากการนอนบนที่นอนสูงที่นอนใหญ่ แล้วเป็นผู้งดขาดจากการรับเงินและทอง เป็นผู้งดขาดจากการรับข้าวเปลือกงดขาดจากการรับเนื้อดิบ งดขาดจากการรับหญิงและเด็กหญิง งดขาดจากการรับแพะแกะไก่สุกรช้างม้าโค งดขาดจากการรับที่นาและที่สวน งดขาดจากการรับใช้ไปเป็นทูต ในที่ต่างๆงดขาดจากการซื้อขาย งดขาดจากการโกงโดยตาชั่ง